บอกว่ารักนะคะ
ไปพร้อมแล้วทุกคนลุยขอกำลังใจด้วยนะขอคนละแชร์ขอคนละ
ทุกคนครับขอคนละแชร์ขอคนละไลค์ขอกำลังใจด้วยนะทุกคนนะวันนี้นะทุกคนผมรู้สึกอะไรแปลกๆรู้สึกแบบจี๊ดๆอ่ะ นิดๆอ่ะ ผมปวดขี้ทุกคน ลองดูน้ำแดง ดี มึงคิดว่าน้ำแดงนี้
ใครเอามา
เขามาไหว้ใครวะ
ไม่ใครเอามาไหว้วะกูอยากจะรู้ เหี้ยแม่ง
มีทูบทุกวันเลยอ่ะ
ใช่เหรอมีทูบเหรอ
ดูดิทูบอยู่นี้ทุกคน
โอ้ยเหี้ยมีทูบด้วยของแท้อย่ากินไอ้เก่ง อย่าอย่า
กันแน่ใครว่าผมจะกินแล้วทุกคน
อย่า โต
เป็นของเซ่นไหว้ของวิญญาณสัมภเวสีตนใด จงออกมาเรารู้จงออกมาเราเห็นไม่งั้นเราจะ เราจะอะไรครับคุณตี
เราจะ
กระทืบน้ำแดงคุณจนเละ แล้วไม่ให้คุณสแต็กอีก
<laughs>
นะ นับหนึ่งถึงสามต้องออกมานะ
เฮ้ย มึงลองชิมดิ
เฮ้ยไอ้ตี
ไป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 
ไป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  ไอ้ของแท้ของแท้
ใจเย็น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 
ใครอะ ใครครับ เห็นคนเดินเข้าไปนู้น
เขาไปไหน
ของแท้ทุกคน วิญญาณและสัมภเวสี ที่เดินเข้าประตูไปเมื่อกี้ออกมาหน่อยนะ ออกมาเดินอีกทีนึง อีกทีนึง ขออีกทีเดียวพี่ เงียบหน้ามาหน่อยก็ได้
ถ้าไม่ขัดเก่งดูดไปแล้ว ใช่พี่ถ้าผมไม่ขัดมันมันเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮียตกใจวอโอ้ย
<laughs> ไอสัตว์
เฮีย อ้าวถือวอ test test test
พี่เต้ยเมื่อกี้ผมเห็นคนเดินเข้าประตูสุดท้ายฝั่งเนี้ยฝั่งขวาพี่อะตอนเดินเข้ามาในในตึกอะ พี่ครับคนหรือเปล่า คนหรือผีเอาไว้แน่
ใครเดินตามกูอย่านะอย่านะ
เฮ้ยพี่เต้
อะไรใจเย็น
เมื่อกี้โผล่มาหน้าก็
เฮ้ยกูหันเข้าไปฝั่งนู้นอยู่ด้วย
ใครพี่ คนละผีอะ โอ้ย
เก่งเก่งไม่ต้องเสียงดังมาก
พี่ครับ
บรรยากาศแบบอุ้ยโอ้ยตกใจวอยอีกแล้วโอ้ย
อุ้ยมาใกล้ๆกูเลย
เก่ง กูเห็นคุณนั่งกินน้ำแดงว่ะ
ใคร
ผมไม่ได้โกหกอะขนลุกเลย เงาดำไอ้เก่ง
มาใกล้ๆกู
เออก็ใกล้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 สุดแล้ว
โผล่หน้ามามึงมึงจะวิ่งนะ พี่ครับ พี่เป็นใครอ่ะ พี่มานอนที่นี่ได้ไง
ของเส้นไหว้นี่ของใคร
ใครที่มานอน ไม่ล็อกไม่ได้ล็อกพี่เปิดครับพี่เปิด
ทำไมกูได้ยินเสียงคนลากอะไรอยู่วะ
ไอ้ทีขยับมาขยับเข้ามา
เออขยับอยู่ดูมันจับมือผมดิทุกคน ไอ้เก่งใจเย็น ไอ้เหี้ย
พี่ครับ
เฮ้ย
พี่
เข้าไปเลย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 เข้าไปดูเข้าไปดู เจ พี่ครับมีใครอยู่ไหมครับพี่
มีใครอยู่ไหมครับ เฮ้ยไอ้ตี ฮันแน่ไม่เนียนนะ
อื้อหือซ่อนอยู่เหรอ
แอบอย่างนี้ไม่เนียนนะพี่ ออกมาเลย ทำทรง
แล้วใครเดิน อุ้ยอะไรจริง
มีคน
เอาคุยไปให้ยายก่อน
ระหว่างเราไปนะ เราก็จะจะอะไรทุกคน
เฮ้ย เก่งส่องไฟไปดิ ซูม
เฮ้ย
เหี้ย เงาดำ
ใครเป่าคุยตาม
กูเห็นเงาดำ
ใครเป่าคุยตาม
สวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีนะ
เฮ้ยสองนี้นี้มันล็อกว่ะ มีใครอยู่ไหม วิญญาณ
ไม่มีหรอก แต่ทำไมเขาล็อกวะ
เออ
ห้องอื่นไม่ล็อกเลยนะเว้ย
แปลกไหม
ไอ้เก่งเก่งมึงลองกินน้ำแดงดิมันมียังมีรสชาติอยู่ป่าวะ สวัสดีพี่แหม่มสวัสดีครับ เฮ้ย ไงมีรสชาติปะ
ไม่เอานะ
เป็นไงรสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง
มันมีรสชาติเหี้ยอะไรเลย
ไม่มีรสชาติเลยเหรอ
จืดชืด
ขอสุดสมนะครับผม
เจ้าธงเจ้าที่ที่อยู่ที่นี่ ปรากฏตัวให้ผมเห็นที
ผี ผีตายาย
ผมจะถามว่าเป็นเจ้าที่จริงหรือเปล่า
ว่า จริงไหม
ถ้าเป็นจริงเอาโฉนดที่ดินมาดู ถ้าไม่มีนะครับคุณไม่ใช่เจ้าที่นะครับคุณคือผู้สวมรอยเป็นเจ้าที่นะ
อุ้ย
ขยับอยู่
นะข้างๆเขานอน
เฮ้ย
เสียงคุย
ไอ้ลาได้ยินเสียงคุยไหม
ยินดิ
เชี่ย
ห้องเนี้ยเป็นห้องที่ เหมือนมีอะไรวะแต่ว่ามันไม่มีอะไรนะแต่ว่าผมมันเหมือนมีอะไรวะ
หึ มีอะไรอ่ะ
แต่ว่ายังไงผมก็เหมือนมันแบบไม่มีอะไรอะแต่ยังไงยังไงผมว่าเหมือน มันมีอะไรนะ
หึ สัญญาณแทรกเหรอ เมื่อกี้พี่ได้วอลมาปะเนี่ย
เนี่ยวะ
อุ้ยอุ้ย ทุกคน
โอ้ยตายายห้องเละหมดเลยใครมาทำวะเนี่ย
เฮ้ยใครมาทำวะเนี่ย
ใครมาใจร้ายใจดำ ใจเขียวใจดำทิ้งตายายได้ลงคอ
วอไม่ได้วอ
ดูดิ ไอ้ตี
เชี่ยแล้วใครวอลมาเมื่อกี้วะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ตีใครยืนหลังมึง ตี
ไอ้มึงไอ้เหี้ยใคร
ของให้ตายายหน่อยเร็ว
นี่ ยายตาขอเลขหน่อยได้ไหมวันเนี้ย
ตายายขอเบอร์หน่อย
ศูนย์แปดห้าเฮ้ย
ใครมาทำเนี่ย ลงหมดเลยอ้าวตุ๊กตาตาอยู่ไหนล่ะ
เออตุ๊กตาหายไปไหนวะ
อ่า คุณตาคุณยายผมมาคุยเมื่อคืนนะครับ ไหนๆก็ผมมาก็มาแล้วนะออกมาให้ผมเห็นหน่อย ตายาย จงแสดงปรากฏตัวพิธีหารให้ผมเห็นหน่อยตายายเอ๋ย
อุ้ย
ตายนะคุยยายนะ
เก่ง
สบายดีไหมตายาย
ขอเลขขอเลขยายกันที
ยายตาเรียกหน่อยดิ
เสียงซ้อน เสียงซ้อนเหรอครับเฮ้ย
อะไร
มีคนบอกว่าได้ยินเสียงซ้อนเหรอพี่
เออ
ได้ยินเหมือนกัน
อุ้ย
ไม้ตะพด
เก็บของแกจัดของให้แกหน่อยเร็ว
เก่งเก่งเก็บของแกจัดของให้แกหน่อยวันนี้เก็บห้องให้ ทายายหน่อยดีกว่าวันนี้ วันนี้ลูกหลานมาเก็บห้องให้นะ อุ้ย อะไรอ่ะ
ตายาย ผมมาเก็บของให้นะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เก่ง
ใครอะ ดูดิเหี้ยของกระเป๋าปะ
เฮ้ย
ใครอะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่มีคนโยนอะไรมาไม่รู้เว้ย
ผมถามว่าใคร แน่จริงก็จับดิ
มาไปดู
เก่งเก่งเบาๆเก่งใจเย็นนะดูคนด้วย
ถามว่าใครวะ
เนี่ยมีคนโยนชิ้นเนี่ยมา เก่ง เก่ง
เห็นว่าคุณโยนของอะไรมา
เนี่ยพี่ไอ้เนี่ย เขาไอ้เนี่ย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 เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไอ้ฉัด ฉัดมงคลอะไรเนี่ย ใครโยนมาวะ
ลูกหลานมาดีนะ
ไม่
อุ้ย
ว่า
ถ้าเป็นยายอะออกมาเลยอย่าโยนอย่างนี้ถ้าเป็นคนอะ
เพจหน่อย
ยายผมรู้นะว่าเป็นใครอะผมเห็นตัวนะเฮ้ย
อะไรพี่เมื่อกี้สัญญาณขัดข้อง
ตี มีมีมีคนมอง
ซูมซูมไฟไปด้วยดิ อุ้ย
หายไปไหนวะ
นู่นเปล่าแอบอยู่นู่นเปล่าเก่ง ไม่มี
ออกมาดีกว่านะ วิญญาณและสัมภเวสี เกะกะลูกตาว่ะไอ้ตี
โอ้ อะไรอยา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  อุ้ยทุกคนไอ้เก่งมันเล่นอย่างนี้
โทษทีพี่สะดุดไปหน่อย
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
ขอสิบนาทีนะเก่ง
ได้พี่
เอาไปมา เดี๋ยวค่อยเอาไปนะนะ เดี๋ยวผมออกไปรอข้างนอกนะ
ได้
เก่งเล่นไว้เยอะ ไปเก่งสิบนาที ร้องเพลงให้ยายฟังหน่อย
เรารักกัน เฮ้ย
ก่อนอะไร
ใครอะ
นั่งลง
มาชมการแสดงควงกระบองผมดีกว่า ตายายออกมาหน่อย ออกมาอยู่เพื่อนผมหน่อยตายาย เฮ้ย พี่ พี่เต้ย วอลอยู่ไหน พี่เต้ยพี่เต้ยออกมาหน่อย พี่เต้ย เฮ้ยขาลุกไม่ได้พี่เต้ย พี่เต้ย ขาลุกไม่ได้ ขาลุกไม่ได้ เห็นมือ ออกมาอยู่เพื่อนผมหน่อยตายาย
เห็นตรงไหน
ตรงนี้เลย ตำกังตา
เขาจับมึงเหรอ
จะจะนี่อย่างเงี้ยออกมาอย่างเงี้ย แล้วผมถอยหลังมา
มึงเพี้ยนเปล่าเดี๋ยวกูอ่านคอมเมนต์ก่อน
ทุกคนใครเห็นมือ คอมเมนต์มาครับ
เป็นยามกลางวันต่อต่อเห็นไหมพี่ต่อต่อกล้องสว่างกว่านะ
ใครเห็นไหม เฮ้ย
เฮ้ย
ใครอะ
ไอ้เหี้ยท่าไม่ดีแล้วว่ะ ไอ้เก่งไอ้เหี้ย กูบอกมึงแล้วมึงจะกินของเขาไอ้สัส มึงน่ะไอ้เหี้ยมึงชอบแดกของเขาอะ
เฮ้ย หืม
ปลายประตูเลย พี่ข้องใจชิบหายเลยเห็นเหมือนผ้าถุงเดินถัดประตูไปเลยต้นต้นไรอะ
อีกรอบเหรอเมื่อกี้มือเลยนะ
เผื่อเจอเผื่อเขาเดินออกมา หันหน้ามาเองจะได้ไม่เห็น ตีสัตว์มันจะไปไหนนะไอ้เหี้ย
ไอ้ตี
เฮียมันอยู่กูไม่เอา ทางต่อต่อนะ ใครแตะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวซูมก่อนนะ
สัญญาปีนี้ จะไม่ มาแต่ง
ตีอยู่นี่นะ
ค่าสินสอดยังไม่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก่ง
แต่
เงียบเลย
เก่งมึงมึงมึงมาร้องเพลงหน้าบันไดดิเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยใจเย็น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  ใครอะ
ไอ้เหี้ยใครใครไปคุย ใครเป่าคุย
ใครเป่าคุย
กูไม่ได้เป่า
แล้วคุยอยู่ไหน
คุยในห้องโอ้ย
เจ็บเจ็บ
เมื่อกี้ ตกใจเสียงคุย
เก่ง เงียบเลย
เก่งมึงมึงมึงมาร้องเพลงหน้าบันไดดิ เฮ้ย
สบายเมื่อกี้
กูอยู่ไกลกูใจจะวายอ่ะ
โอ้โหผมอยู่ใกล้ จังจังหู
อีกรอบนะยายนะ ถ้ายายเฮี้ยนจริงนะยาย ขอเสียงอีกเมื่อกี้ เก่งอย่าวิ่งนะ
ยาย ขอเสียงอีกเมื่อกี้ยาย ยาย
ครับพี่โอไปล่าผีอย่าวิ่ง เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่ากูพยายามจะไม่วิ่งแล้วจริงๆอ้าวเหี้ยไฟหมดเหรอ เฮ้ยมือสั่นไอ้เหี้ย ยาย
เทเท
ผมขอเสียงอีกเมื่อกี้ได้ไหมยาย
เทเท
เจ็ดเจ็ด
เทเท เทบอกครับ
อ่ะไป
ผมได้ยินสองรอบแล้วนะเมื่อกี้เสียงที่ตีได้ยินอ่ะ
ได้ยินที่
ได้ยินได้ยินเสียงเหมือนใครร้องไห้อ่ะ
เฮ้ย
เสียงเล็กอ่ะ ได้ยินแล้ว
เออเห็นไหมกูบอกแล้วกูไม่ได้โกหก ยาย
มาดูห้องยาย
ขออีกชัดๆได้ไหมยาย
ว่าไม่ใช่ เอามึงว่าไหม กูว่าไม่ใช่ทั้งตาแล้วก็ไม่ใช่ทั้งยาย
อืม
กูว่าจะเป็น ข้างบน ไอ้ตีอย่าวิ่งมึงอย่าวิ่ง
อย่าอย่าหยุดหยุด
ใครอ่ะ ไม่ใช่ตายายแล้ว ออกมาเลยดีกว่า กูว่าไม่ใช่ตายายแล้วกูว่าจะเป็นผี เหมือนผีผู้หญิงว่ะ
เออ
พวกมือนี่เรียวขาวซีดเลยนะ ไม่ใช่ผีไม่ใช่ผีคนแก่ผีผู้หญิง
เก่งเหมือน
วิญญาณสัมภเวสีผีเร่ร่อนเป็นที่เป็นผู้หญิงนะ ที่กำลังมาหลอกผมอยู่ณขณะนี้นะ ออกมาเลยดีกว่าออกมาเจอกันดีกว่า ออกมาเลย หรือว่าจะให้ปลุก ปลุกแม่งเลยดีกว่า
กูพูดอะไรไม่ออกเลยเฮียเสียงมันชัดเกินอ่ะ ผีผู้หญิงนะครับผม หรือผีตายายนะถ้าท่านยังอยู่ เฮีย
มึงอยู่วิ่งตี
โอ้ยไอ้เก่งข้างหลังกูเลยผีตายายนะถ้าท่านยังอยู่ เฮีย
สัมภเวสี
บรรเทาทุกข์ผีนะ
ผีคืนชีพ จงออกมาจงออกมาให้เราพบให้เราเห็น
อืม อย่าวิ่งนะ อยู่ชั้นสองนะทุกคนนะ พี่เต้ยบอกให้ไปดูผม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 
ผีสองนี่
อืม
โปรดออกมาเถอะครับที่สัมภเวสีผมต้องวิ่งหนีหลบผีที่เซเว่น
สามทุ่มนะครับต่อที่คนพิสูจน์ผีนะ
เฮ้ย
ต่อนะพี่แม็กตามต่อที่พี่แม็กได้นะคนพิสูจน์ผีนะ
ออกมาเลยดีกว่านะผีผมเราหลบผีมันวิ่งไปหนีที่เซเว่น
เฮ้ย โอ้ยสัตว์
โอ้ย
นี่ผมจริงนะครับผมทุกคน
ผมจริงนะทุกคนซูมดิ
ต่อที่คนพิสูจน์ผีสามทุ่มนะบรรเทาทุกข์ผีสี่ทุ่มเนี่ยตามปิดท้ายด้วยราตรีสิบสามนะ
นี่ เนี่ย ผมแปลกใจตรงเนี้ย
ติดตามมาด้วยนะคืนนี้
ใครเอามาวางไว้วะ
เฮ้ย
นั่นแหละดิพี่ใครเอาผมมาไหว้
ด้วยนะโมพุทธายะขอพรจากพระมหลวงนาทองเวสะพุสะเวสะพุสะสัมภเวสีจงคืนชีพออกมาให้เราพบออกมาให้เราเห็นออกมาให้เราเจอ ออกมา
ห้องคนตายนะที่เนี่ยเขาตัดผมไว้นะแต่ก่อนมันอยู่ในพาน
เห็นไหมก็ไม่กล้านอนแล้วทุกคน
ไป หมดเวลาละ เสื้อชมพูอะเสื้อชมพู
พี่เห็นคนอยู่ห้องนี้แหละ ตรงระเบียง
ห้องนี้เหรอ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยตี
เก่งไอ้สัส เดี๋ยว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  เสื้อชมพูผมไม่เห็นเสื้อชมพูเลยนะ
เฮ้ยตีเห็นอะไรไหม
ไม่เห็นเสื้อชมพูเลยนะ
เออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ยเสียงผู้หญิงร้อง เฮียเสียงผู้หญิงร้อง
อุ้ยเจะผู้หญิงร้องพี่ เสียงผู้หญิงร้อง
เฮี้ยนไม่เฮี้ยนอ่ะ คนเอาสารมาไว้อย่างเงี้ย
สารได้น่ากลัว
ใช่ใช่ บรรยากาศนะเฮ้ยเยี่ยม
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยไอ้เจไอ้เจ
ไอ้ตี
เฮ้ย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 
เหี้ยกูว่าแล้ว
พี่ลมไม่มี
คน
ไม่ใช่กูว่าแล้วเหี้ย
ลมมันมีแต่มันจะแกว่งแรงขนาดนี้เลยเหรอ
กูได้ยินเสียงอะไรเหี้ย อุ้ยขอขมาท่านเถอะไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ขอไม่เอาไม่เอาเฮ้ย
พี่ก็ตกใจเราอะ
อุ้ยลมแรงมาก ตอนนี้ลมแรงนะแต่ชิงช้ายังนิ่งอยู่นะ สาธุ
อ่ะพูดอ่ะเหี้ย ลม
ลมดูดิลมดิดู
ลม
ดูดิลมแรงแต่ชิงช้าไม่ขยับอ่ะ
ลมดิ ดูดิ ลมแรงนะชิงช้านิ่งเลยนะ
อืม
ดูดิ เฮ้ยถี ใครยืนตรงนั้นวะ อืม
ไปมาปิดไป
เฮ้ย
ไอ้เก่ง
เหี้ยเฮ้ยพี่เต้ยแม่งหมุนเลย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
กูเดินมานี่แล้วนะ
ไปไป
กูอยู่นี่นะ
กูกูอยู่นี่แล้ว
เราอยู่นี่แล้วนะ
กูกูอยู่นี่ไงเก่งนะไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่นะกูอยู่นี่นะไอ้ตีเหี้ย
ผมก็ไม่ได้ทำนะถือกล้องอยู่นะเดินตามอยู่นะ
กูเดินนำหน้ามึงนะ